บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีอิลอะซีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกับรายการวันละอายะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังคงอยู่ในการพูดคุย ซูเราะห์อัลมุลกซึ่งเป็นซูเราะห์ที่มีความหมายหรือว่ามีความสำคัญมากสำหรับชีวิตของผู้ศรัทธาโดยเฉพาะเป็นซูเราะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะปกป้องผู้ศรัทธาหรือว่าผู้อ่านผู้ศึกษาผู้นำเอาความหมายไปปฏิบัติให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์รวมถึงในการในหลุมฝังศพด้วยเช่นกันนะครับ เราได้พูดคุยถึงนะครับถึงสภาพของนรกญะฮันนัมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่านรกญะฮันนัมนั้น มีสภาพจะเอ่อมีความโกรธเคืองบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยมากจนกระทั่งตะกาดุตะมัยยะซุมินัลกอยซ์เกือบที่จะระเบิดมาเนื่องจากความโกรธเคืองบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทุกครั้งที่ถูกโยนลงไปเนี่ยนะฮะ จะถาม ก็คือผู้เฝ้าประตูนรกเนี่ยจะถามซาลาฮุมคอซนะตุฮาอาลัมยะติกุมนะซีรไม่มีผู้ตักเตือนไปหาพวกเจ้ากันนั้นหรือนี่คือสภาพที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉายให้กับบรรดาผู้ศรัทธารวมถึงมนุษยชาติทั้งมวลเนี่ยให้เห็นถึงเหตุการณ์ในอนาคตนั่นแสดงว่านี่เราเราจะทราบนะฮะว่านั่นคือเอ่อภาพหรือว่าเหตุการณ์ในอนาคตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉายให้เห็นแล้วก็จะฉายให้เห็นถึงมุมมองของชาวอาคิเราะห์ที่มีต่อดุนยาและคือชาวอาคิเราะห์ทุกคนเนี่ยจะเห็นภาพชัดและไม่มีอะไรที่คลุมเครือเห็นนรกเป็นนรกเห็นสวรรค์เป็นสวรรค์ ยอมรับทุกคนยอมรับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าไม่มีใครเป็นผู้ปฏิเสธแล้วหมายถึงว่าในในโลกหน้าทุกคน ไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ในเวลานั้นเนี่ยไม่เอ่อการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์เนี่ยไม่เพียงพอเพราะในโลกหน้าเนี่ยไม่ใช่โลกแห่งการกระทำ ไม่ใช่โลกแห่งอามัลแต่เป็นโลกแห่งการตอบแทนอันยะซะการตอบแทนเท่านั้นดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะได้บอกบอกต่อไปนะครับว่าพวกเขาจะกล่าวว่ายังไงหลังจากที่บรรดามาลาอิกะฮ์อัซซะบานียะห์เนี่ยถามอัซซะบานียะห์มาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าประตูนรกเนี่ยนักตัฟซีรเขาบอกว่ามีจำนวนทั้งหมดสิบเก้าท่านซึ่งก็จะถามคำพูดที่ดุเดือดมากเป็นลักษณะ คำถามเชิงขู่ใช่ไหมฮะอาลัมยะติกุมนะซีรไม่มีรอซูลไม่มีผู้ตักเตือนมายังพวกเจ้ากันนั้นหรือพวกเขาก็จะตอบกับบรรดามาลาอิกะฮ์ไปบอกว่ากอลูในอายะที่เก้าต่อไปนะครับกอลูบะลากอดจาอานานะซีรุนฟะกัซซบนาวะกุลนามานัซซะลัลลอฮุมินชัย อินอันตุมอิลลาฟีฎอลาลินกะบีร พวกเขากล่าวว่า มี หมายถึงว่าพวกเขากล่าวกับบรรดามาลาอิกัตเนี่ยที่ถามว่ามีรอซูลมาไหมพวกเขากล่าวว่ามีสิ ได้มีผู้ตักเตือนมายังเรากอดจาอานา ใช่ไหมฮะนะซีรุนนะซีรุนแปลว่าผู้ตักเตือนจาอานาคือมาหาพวกเรา ฟะกัซซบนาแต่พวกเราฟะกัซซบนา ปฏิเสธ วะกุลนาและพวกเรายังกล่าวอีกว่า มานัซซะลัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ได้ประทานสิ่งใดลงมามานัซซะลัลลอฮุมินชัยมินชัยอินแปลว่าสิ่งใดลงมาแม้แต่สิ่งใดทั้งสิ้นเลยมานัซซะลัลลอฮ์นัซซะละแปลว่าประทานอัลลอฮ์ก็คือนามชื่อของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามานัซซะลัลลอฮุมินชัยอินอันตุมนอกจากนั้นแล้ว นอกจากบอกกับบรรดารอซูลว่า อัลลอฮ์ไม่ได้ประทานอะไรลงมาเลย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังกล่าวกับบรรดารอซูลอีกว่าอินอันตุม พวกเจ้าเนี่ย ไม่ได้เป็นใคร อิลลานอกจากฟีดอลาลิมกะบีรนอกจากเป็นผู้ที่อยู่ในการหลงผิดอย่างมากหรือว่าอย่างชัดแจ้งต่างหาก นี่ก็คือคำพูดของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนำเอามากล่าวเอาไว้ว่าจริงๆแล้วผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขาจะยอมรับ ในวันกิยามะห์ที่อยู่ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยอมรับว่ากอลูบะลา มาสิครับเคยมีรอซูลมากอดจาอานะความจริงกอดแปลว่าการเน้นย้ำลิตตะกีดเน้นย้ำจาอานะคือได้มาอย่างแท้จริงมาหาพวกเราแล้วแน่นอนนะซีรุนก็คือผู้ตักเตือน ผู้ตักเตือนตรงนี้เนี่ยก็คือรอซูลของอัลลอฮ์ใช่ไหมฮะในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็จะมีรอซูล ส่วนในยุคสุดท้ายซึ่งเป็นเอ่อรอซูลท่านสุดท้ายก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะไม่มีรอซูลต่อจากนี้แล้วแต่จะมีเขาเรียกว่าผู้รับมรดกจากรอซูลนั่นก็คือบรรดาอุลามะนั่นเองที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลอุลามะอุวะรอซะตุลอัมบิยาอุลามะหรือว่าผู้รู้นี่คือใครคือผู้รับมรดก จากบรรดารอซูลนั่นเองหรือว่าบรรดานบีนั่นเองหมายถึงว่ารอซูลเนี่ยมีมรดกส่วนหนึ่งคือการตักเตือนกลุ่มชนของท่านอุลามะก็จะรับมาแล้วก็เอาเอามาตักเตือนบรรดาประชาชาติประชาชนเนี่ยเช่นกันนะฮะก็ได้จาอานานะซีรุนฟะกัซบนา ประเด็นอยู่ที่ว่าได้มีรอซูลมาได้มีผู้ตักเตือนมาแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าฟะกัซบนาแต่พวกเรากลับปฏิเสธ ปฏิเสธแล้วยังไม่พอว่ากุลนาแล้วกล่าวกับบรรดารอซูลเนี่ยมานัซซะลัลลอฮุมินชัยอัลลอฮ์ไม่ได้ประทานอะไรลงมาเลย ไม่ได้ประทานอะไรมานัซซะลัลลอฮุมินชัยแล้วยังกล่าวกับบรรดารอซูลอีกอินอันตุมพวกท่านไม่ได้เป็นใครอิลลาฟีฎอลาลินกะบีรนอกจากเป็นผู้ที่อยู่ในการหลงผิดอันชัดแจ้งหรือหลงผิดอย่างใหญ่หลวงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เรามาดูในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าคนที่ปฏิเสธรอซูลโดยเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธอิสลามเนี่ยก็จะมองว่าอิสลามเป็นศาสนาที่ที่ล้าหลังหรือเป็นศาสนาที่เอ่ออยู่ในการหลงผิดอยู่ในการหลงทางยังไม่ทันที่จะได้คิดหรือยังไม่ทันที่จะได้ใช้สติปัญญาเนี่ยไตร่ตรองว่าที่บรรดารอซูลหรือว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนำมาเนี่ยคืออะไรแต่ก็ได้ปฏิเสธไปก่อนแล้วก่อนที่จะได้ใช้สติปัญญาใคร่ครวญเสียด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยฉายให้กับบรรดาผู้ศรัทธารวมถึงมนุษยชาติทั้งหมดเนี่ยได้เห็นว่าสภาพของผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยจะกล่าวอย่างไรกับเอ่อกับเอ่อบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ถามพวกเขาว่ามีรอซูลมาตักเตือนไหมพวกเขาก็จะบอกว่ามีมาสิแต่พวกเราเนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่าพวกเราประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ารอซูลมาหรือไม่มารอซูลเนี่ยมาอย่างแน่นอนแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าพวกเราเนี่ยไปปฏิเสธแล้วไปบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ได้ประทานสิ่งใดลงมาเลยทั้งทั้งที่ยังไม่ทันคิดไม่ทันไตร่ตรองสิ่งที่บรรดารอซูลเนี่ยได้นำมา และยังกล่าวหาบรรดารอซูลว่าอยู่ในการหลงผิดอันชัดแจ้งและพวกเขาจะกล่าวต่อไปในอายะห์ที่สิบนะครับ พี่น้องสามารถ ดูความหมายตามได้ในซูเราะห์อัลมุลกอายะห์ที่สิบวะกอลูและพวกเขายังกล่าวอีกเลากุนนานี่เป็นการยอมรับแหละ พวกเขาจะกล่าวก็คือชาวนรกจะกล่าวเลากุนนาหากพวกเรานัสมะอุกุนนานี่คือหากพวกเรา เขาเรียกว่าแปลว่าในอดีตกุนนาก็คือในสมัยที่เราอยู่ในดุนยาเนี่ยเรากุนนา นัสมะอุ ฟังหน่อย เอานะกิลุหรือใช้สติปัญญาใคร่ควรมากุนนาพวกเราก็จะไม่เป็นฟีอัศฮาบิสซะอีรพวกเราก็จะมิได้มาอยู่เป็นชาวนรกอย่างนี้ดอก นะครับหมายถึงว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยด้วยความโปรดปรานของพระองค์ เหตุการณ์ตรงนี้ถามว่าเกิดขึ้นหรือยังยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่อัลลอฮ์ด้วยความรอบรู้ของพระองค์ว่าจะมีชาวนรกและชาวนรกเนี่ยจะได้กล่าวลักษณะอย่างไร ชาวนรกเนี่ยจะพูดอย่างไรเนี่ยอัลลอฮ์ด้วยความเมตตาของพระองค์เนี่ยไม่ต้องการให้บ่าวของพระองค์เนี่ยตกนรกยกเว้นบ่าวจะเลือกเองใช่ไหมฮะ อัลลอฮ์ก็นำเอาคำพูดคำกล่าวของชาวนรกเนี่ยเอามาบรรจุไว้ในอัลกุรอาน แล้วก็มาบอกว่านี่คือลักษณะหรือการกล่าวการสนทนาของชาวนรกชาวนรกหรือว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นชาวอาคิเราะห์แล้วเขามองออกแล้วว่าดุนยาเนี่ยคืออะไร เขามองออกแล้วว่าทำอย่างไรที่จะได้เป็นชาวสวรรค์เขามองออกแล้วว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยต้องตกนรก วะกอลูเนี่ยพวกเขาจะมากล่าวเราหากว่าซึ่งเราตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเราหากว่า ใช่ไหมฮะวะกอลูเรากุนนานัสมาอูหากว่าเรากุนนานี่คือบ่งถึงอดีต กุนนานัสมาอูหากเราจะใช้การฟังสักนิดหนึ่งแสดงว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับเรา ที่จะได้รับบทเรียนจากคำกล่าวของชาวนรก ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำเอามาบอกกับพวกเราเนี่ยเรากุนนานัสมะอู ชาวนรกเนี่ยเขาทราบแล้วว่า ลักษณะของผู้ที่ จะได้เป็นชาวนรกเนี่ยคือเขาไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นัก หมายถึงว่าไม่ทันที่จะฟังไม่ทันที่จะใช้สติปัญญาไตร่ตรองเอานะกิลูหรือใช้สติปัญญาใคร่ครวญไตร่ตรองเนี่ยแสดงว่าสองลักษณะนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก เข้าใจกลับกันได้ว่าเรากุนนานัสเมาเอานะกิลู ที่ชาวนรกได้กล่าวว่าหากว่าพวกเราได้ฟังและใช้สติปัญญาใคร่ครวญเนี่ยก็จะไม่กลายเป็นชาวนรกหมายถึงว่า ถ้าหากพวกเราใช้การฟังมากขึ้นใช้สติปัญญาใคร่ครวญมากขึ้นเนี่ยแสดงว่าก็จะได้กลายเป็น ก็จะได้กลายเป็นชาวสวรรค์นั่นคือลักษณะเข้าใจตรงกันข้ามมัฟฮูมุคอลาฟะใช่ไหมครับเข้าใจตรงกันข้ามว่าหากเราใช้การฟังมากยิ่งขึ้นใช้สติปัญญามากยิ่งขึ้นคิดไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นเนี่ยนี่คือลักษณะของชาวสวรรค์ เพราะนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามายอมรับคือคำพูดนี้เป็นคำพูดของชาวนรกที่ถูกต้อง ใช่ไหมฮะแต่มันสายไปแล้ว เวลาที่ยอมรับในขณะนั้นเนี่ยสายไปแล้วแสดงว่าคนที่ คำพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้นั่นหมายความว่าตัวเราเองก็ต้อง ฟังให้มากต้องการเป็นชาวสวรรค์เราสามารถมีบุคลิกของชาวสวรรค์ได้นับแต่วันนี้ทำอย่างไรก็นี่ไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแนะนำชาวสวรรค์ที่จะได้เข้าสวรรค์เนี่ยไม่เพียงแค่ ดูในโลกหน้าอย่างเดียวใช่เป็นความรู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยให้ใครได้รู้ว่าใครจะเป็นชาวสวรรค์ใครจะเป็นชาวนรกนอกจากบางคนใช่ไหมฮะ แต่สำหรับเราที่เป็นผู้ศรัทธาต่อเราสามารถที่จะนำตัวเองเนี่ย ปฏิบัติตามบุคลิกของชาวสวรรค์เนี่ยได้ หรือเราอาจจะเห็นรับทราบว่าบุคลิกของชาวนรกเป็นอย่างไรเนี่ยในอายะห์ที่สิบเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าบุคลิกของชาวนรกนี่คืออย่างไรเขาจะไม่ยอมฟังไม่ยอมใช้สติปัญญาใคร่ครวญสิ่งที่ผู้คนบอกโดยเฉพาะคนที่มีอิทธิพลระดับโลกก็คือบรรดานบีและรอซูลเนี่ยเขาไม่ยอมฟังคำพูดของคนดีเหล่านี้ พอไม่ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะนำสู่ไฟนรกได้ใช่ไหมดังนั้น ลักษณะหนึ่งของชาวสวรรค์ก็คือเป็นผู้ที่ฟัง และเป็นผู้ที่ใช้สติปัญญาใคร่ครวญวะกอลูเลากุนนานัสมะเอานะกิลุมากุนนาฟีอัศฮาบิสซะอีรซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะ ฮูวะตะอาลาเนี่ย ให้ความโปรดปรานแก่ปวงบ่าวเกี่ยวกับเครื่องมือในการรับรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหู จะเป็นสติปัญญาหรือแม้กระทั่งดวงตาของเราก็ตามแต่เนี่ยเหล่านี้คือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการใคร่ครวญถึงการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยวะลิลลซีนะกะฟะรูบิร็อบบิฮิมอายะที่หกที่เคยกล่าวไปในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมฮะวะลิลลซีนะกะฟะรูบิร็อบบิฮิมอาซาบุญะฮันนัมบรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่อองค์อภิบาลของพวกเขาจะได้รับการลงโทษนรกญะฮันนัมใช่ไหมฮะเขาปฏิเสธอัลลอฮ์ได้ยังไงอะฮะ ปฏิเสธอัลลอฮ์ได้ยังไงอัลลอฮ์ให้อะไรมาบ้างอัลลอฮ์ให้หูมาฟังให้ตามามองให้สติปัญญามาคิดแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยเครื่องมือเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถมองเห็น ว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบกายเราเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้าง สามารถที่จะโยงได้ ในตอนต้นของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์คือใครร็อบบิลอาลามีนองค์อภิบาลแห่งสากลโลกอัลอาลามีน องค์อภิบาลแห่งอาอาลามีนอาลามีนเนี่ยอุลามะเขาได้บอกบอกว่าอาลัมนี่คือแปลว่าเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ต่างๆอัลลอฮ์เนี่ยทั้งหมดสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าอะไรอาลามีนสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์เนี่ยบ่งบอกว่ามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยตาใน ในดุนยานี้ทันทีทันใดเลยไม่จำเป็น ที่จะมายืนยันว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้ไม่มีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยดวงตาเสมอไป พออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราได้รับทราบหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เห็นด้วยดวงตาแต่เราศรัทธาด้วยกับ ร่องรอยหรือว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดจาก สิ่งนั้นๆที่มีอยู่อย่างเช่นที่เราเคยยกตัวอย่างใช่ไหมฮะ ไฟที่เราเห็นเนี่ยหรือว่าพัดลมที่มาเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมีกระแสไฟฟ้าอยู่ ไฟฟ้าที่ทำงานเรารู้ว่ามันมีกระแสไฟฟ้าถ้าไฟดับเราก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไฟไม่มี ถามว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยเราเคยเห็นไหมเราไม่เคยเห็นแต่เราเห็นร่องรอยของกระแสไฟฟ้าคืออะไร เห็นไหมฮะคือ ไฟที่ออกมาพัดลมที่หมุนแอร์ที่ทำงานนั่นคือร่องรอยของกระแสไฟฟ้าถามว่าจำเป็นต้องเห็นโดยตรงไหมกับตัวไฟฟ้าไม่จำเป็นเพราะเราไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยซ้ำไปนะครับนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นก่อนบอกว่าไหนล่ะพระเจ้าจำเป็นต้องเห็นก่อนไหมอาจจะไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเห็นก่อน ถึงจะเชื่อว่ามีอยู่ใช่ไหมครับเพราะปกติธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ย เห็นอะไรก็ตามที่ตั้งอยู่เห็นแก้วน้ำตั้งอยู่ เราจะเชื่อไหมว่ามีคนเอามาตั้งมีน้ำอยู่ หรือบางทีเห็นกองไฟที่ไม่มีไฟแล้วแต่มีควันที่พวยพุ่งออกมาแสดงว่าเราจะบอกว่านี่คนเพิ่งเดินจากไป แสดงว่าตรงนี้ต้องเคยมีคนมาอยู่ก่อนแน่นอนทำไมเราถึงเชื่อเรายังไม่ทันเห็นคนเลยทำไมเชื่อว่ามีคนอยู่ก็เพราะว่ามีร่องรอยอยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยการที่เราจะรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเไม่จำเป็นจะต้องเห็นโดยตรงก็ได้เห็นสิ่งถูกสร้างต่างๆได้ยินได้ฟังคำพูดของบุคคลที่น่าเชื่อถือต่างๆบุคคลที่ไม่เคยโกหกโดยเฉพาะบรรดานบีและรอซูลต่างๆใช้สติปัญญาใคร่ครวญสิ่งถูกสร้างต่างๆว่ามันเป็นมาได้อย่างไรคำพูดต่างๆเหล่านี้น่าเชื่อถือไหมเนี่ยถ้าหากใช้สิ่งเหล่านี้แล้วแน่นอนเราสามารถที่จะรู้รับรู้ได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอย่างแน่นอนแต่สำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาหรือคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยแน่นอน ไม่ทันที่จะใช้การฟังอย่างดีไม่ได้ใช้สติปัญญาอย่างดีซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก บอกนะฮะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นำเอาพวกเจ้าเนี่ยออกมาจากท้องของบรรดามารดาของพวกเจ้าโดยที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วเราก็ได้ให้ให้มีการเห็นให้มีการได้ยินและให้มีหัวใจหรือสติปัญญาในการใคร่ครวญอัลลอฮ์ได้บอกว่า วัลลอฮุอัครจะกุม มินบุตูนิอุมมะฮาติกุมลาตะอ์ละมูนะชัยอันวะญะอะละละกุมุสซัมอะวัลอับซารวัลอัฟอิดะฮ์ละอัลละกุมตัชกุรูนอัลลอฮ์คือผู้ที่นำเอาพวกเจ้าออกมาจากท้องของมารดาของพวกเจ้าใช่ไหมฮะลาตะอ์ละมูนะชัยอันพวกเจ้าไม่เคยรู้อะไรเลยแล้วอัลลอฮ์ก็ได้ทำให้วะญะอะละละกุมุสซัมอะให้ได้ได้ยินวัลอับซารได้เห็นวัลอัฟอิดะได้มีหัวใจในการคิดใคร่ครวญต่างๆละอัลละกุมตัชกุรุนเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับถ้าหากว่าเราได้รำลึกถึงความโปรดปรานเหล่านี้เนี่ยการได้ยินมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก การเห็นมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากการที่เราสามารถคิดได้มีเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากดังนั้นถ้าเราไม่ได้ให้เกียรติกับเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเรามีอุปกรณ์ต่างๆที่เราเห็นบางทีมันอาจจะทันสมัยได้แท็บเล็ตมาเครื่องใหม่ได้โน้ตบุ๊กได้อะไรมาเราเห็นว่ามันมีความมหัศจรรย์เนี่ยเรารู้สึกว่าเออของนี้เนี่ย มันดีเยี่ยมเลยแต่เราลืมนึกไปที่ตัวเราเองมันมีของดีกว่าสิ่งเหล่านี้ด้วยซ้ำไป เรามีดวงตาเห็นมันเห็นไปได้ยังไงอะฮะ ดวงตาของเราแล้วมันเห็นยังไงเราไม่เราไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมฮะ ได้ยินอย่างไรล่ะเราเราให้มาคิดกระบวนการคิดแต่มันเกิดขึ้นอย่างไรแม้แต่นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับทางสมองเนี่ยเขายังยังค้นหาความลับของสติปัญญายังไม่พบทั้งหมด คือยังมีอะไรอีกมากมายที่ ต้องค้นหาเกี่ยวกับสมองของมนุษย์นี่อีกมากมายนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้นี่ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เรามาใช้ประโยชน์ให้เต็มที่โดยเฉพาะคิดในว่าเออใครเป็นผู้ให้มานะเราดูสมมุติเราเห็นเอ่อรถรถที่มันมันรุ่นที่มันใหม่แล้วก็มันมีเขาเรียกว่า option อะไรมากมายเนี่ยสามารถทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ได้เนี่ยมันเป็นเอ่อรถที่สามารถเอ่อขับเคลื่อนเองได้สมมุติใช้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ต้องถามแล้ว ใครประเทศไหนสร้างมา บริษัทอะไรออกมาราคาเท่าไหร่ก็ต้องถามสิ่งเหล่านี้แล้วแต่เรากลับลืมว่าถามตัวเองสิ่งที่มันใกล้ตัวที่สุดฮะ ตัวเราเองเนี่ยดวงตามันมาอย่างไงอะฮะ การได้ยินมาอย่างไรอะฮะ หัวใจเนี่ยมาอย่างไรหากเราไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือไม่ได้ใช้คิดไม่ได้ใช้คำนวณเออใครเป็นผู้สร้างมาเนี่ยแปลกเหลือเกิน แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้เห็นตลอดใช่ไหมฮะอัลลอฮฺก็ให้มีคนเกิดตลอดเวลาคนตายตลอดเวลาคนเกิดเนี่ยจากไม่มีอะไรเลยเกิดมาเป็นคนมาเป็นตัวมาได้ยินมาเห็นมามีหัวใจเกิดขึ้นได้อย่างไร ดังนั้นถ้าหากเราไม่ใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการที่จะดูว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างเนี่ยในนรกเนี่ยเราก็จะกลับคือทุกคนแน่นอนจะยอมรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ยอมรับการฟังการใช้สติปัญญาการมองเห็นเนี่ยยอมรับแต่เนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวยอมรับว่าอย่างไงเรากุนนานัสมะอุ เอานะกิลุหากพวกเราได้ฟังได้ใช้สติปัญญา นั่นแสดงว่าพวกเขาตอนขณะนั้นเนี่ยเขารู้แล้ว รู้อะไรเป็นอะไรแล้วนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกใช่ไหมฮะรู้ในตอนนั้นเนี่ยเวลามันสายสายไปแล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาให้เรารู้ก่อนว่าสภาพแบบนั้นเนี่ยคือสภาพของคนที่ปฏิเสธศรัทธาเขารู้เมื่อสายไปแล้วอัลลอฮฺไม่ต้องการที่จะให้เรารู้เมื่อสายไปแล้วดังนั้นอัลลอฮฺก็เลยมาบอกเราดังนั้นหากเราไม่ใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการที่จะเรียนรู้หรือว่ารู้จักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือผู้สร้างมาเนี่ยแสดงว่าเราเป็นผู้ที่ขาดคุณอย่างอย่างมากมายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้บอกอีกนะครับ อีกเอ่ออีกซูเราะห์หนึ่งหรืออีกอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่า วะละกัดซะเราะนาลิญะฮันนัมกะซีรอมมินัลจินนิวัลอินส์ ความจริงแล้วเราได้เนรมิตญะฮันนัมมาคือสร้างญะฮันนัมมาเนี่ยเพื่อ ใครเพื่อจำนวนมากของจินและก็มนุษย์หมายถึงว่าเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์จะบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีอะไรบ้างแต่พวกเขาไม่ได้ใช้สิ่งอะไรบ้างละฮุมกูลูบุนลายัฟกะฮูนะบิฮาพวกเขามีหัวใจ มีสติปัญญาแต่ไม่ใช้ไตร่ตรองใคร่ครวญอัลลอฮ์ให้มาทุกคนนะฮะถ้าหากว่ามนุษย์คนใดไม่มีหัวใจอัลลอฮ์ไม่เอาโทษไม่มีสติปัญญาอัลลอฮ์ไม่เอาโทษมองไม่เห็นหรือว่าเอ่อหูหนวกเป็นใบ้ใช่ไหมฮะอัลลอฮ์ก็จะไม่เอาโทษตามที่เขาไม่สามารถจะเรียนรู้ ถึงสัจธรรมที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับ เอ่อกูลูบุลละฮุมกูลูบุลลายัฟกะฮูนะบิฮามีหัวใจแต่ไม่ใช้คิด วะละฮุมอายุนุลลายุบซิรูนะบิฮามีดวงตาแต่ไม่ใช้มองจริงๆเนี่ยเห็นแต่ว่าไม่ได้ใช้มองอย่างใคร่ครวญ วะละฮุมอาซานุลลายัสมะอูนะบิฮาพวกเขามีหูแต่ไม่ใช้ฟังนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกมีหูแต่ไม่ใช้ฟัง ไม่ใช้ฟังบางมันก็เราก็พอที่จะเห็นภาพใช่ไหมฮะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกบางทีเราก็ได้ยินแต่ว่ามันมันไม่ฟังอะฮะไม่ฟังนี่คือมัน มันไม่อยากที่จะได้ยินมันไม่อยากที่จะให้มันผ่านๆไปทั้งนั้นที่รู้เนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยคืออะไรนะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาฮุกกลมเขาได้ว่าใครครับพวกบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีหัวใจไม่คิดมีดวงตาไม่มองแล้วก็มี หูไม่ยอมใช้ฟังเนี่ยอูลาอิกะกัลอันอามชนเหล่านี้แหละเหมือนกับปศุสัตว์ ปศุสัตว์ เราบอกว่ามีเหมือนกับปศุสัตว์บัลฮุมอะฎอล แต่พวกเขาเนี่ยหลงทางมากกว่าอุลามะเขาอธิบายว่าเพราะปศุสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเขาเชื่อฟังคนดูแลคนเลี้ยงดูเวลาเขาเรียกไปไหนเนี่ยสัตว์เหล่านี้เนี่ยตามไปแต่มนุษย์เนี่ยทำไมถึงอะฎอลหลงทางกว่าปศุสัตว์เหล่านั้นเพราะอัลลอฮ์หรือรอซูลของพระองค์เนี่ยเรียกไปเนี่ยพวกเราไม่บางทีไม่ค่อยได้ฟังกันเท่าไหร่นะ ดังนั้นก็ขอความคุ้มครองให้เราพ้นจากสภาพของการหลงทางที่เลวร้ายยิ่งกว่าปศุสัตว์เสียอีกอูลาอิกะฮุมุลกอฟิลูนอัลลอฮ์ได้บอกชนเหล่านี้แหละคือใครฮะ คือบุคคลที่ละเลยเพิกเฉยหรือว่าหลงลืม หมายความว่าคือสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเราไปรู้จักทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะรู้จักสิ่งภายนอกแบบนั้นใช้แบบไหนแบบนี้ใช้แบบไหนแต่ในตัวของเราเองเนี่ยเราใช้ของไม่เป็นที่อัลลอฮ์ให้มา และเราไม่เคยอยากที่จะเรียนรู้ว่าเออไอ้นี่มันใช้อย่างไรดวงตาที่ให้มาเนี่ยใช้อย่างไรบางทีเราไปใช้ผิดวิธีใช่ไหมฮะหูที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยใช้ยังไงเราไปใช้ผิดวิธีสติปัญญา อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยใช้อย่างไรบางทีเราไม่ใช้เลยหรือว่าไปใช้ก็ใช้อย่างผิดวิธีดังนั้นเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นส่วนหนึ่งจากชาวนรกที่จะได้มาเสียใจในภายหลังเนี่ยเรามารณรงค์กันให้เรามีลักษณะของชาวสวรรค์นั่นคือจะได้ไม่เป็นชาวนรกดังที่ชาวนรกเนี่ยเขาได้บอกว่าพวกเขาวะกอลูเลากุนนานัสมะอูพวกเขาจะกล่าวว่าหากพวกเราได้ยินหากพวกเราได้ใช้ฟังแล้วเอานะกิลุหรือใช้สติปัญญาใคร่ครวญแล้วมากุนนาฟีอัศฮาบิสซาอีรแน่นอนพวกเราก็จะไม่เป็นชาวนรกนั่นหมายความว่าจะได้เป็นชาวสวรรค์อย่างแน่นอนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์